ถึงแล้วนะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้โอ้เรามากินข้าวไกลมากรัชดาลาซานทุกคน 30 โล มาไกลมากเพื่อกินโทระ เราอยู่ในร้านโทระคมนาคมวันนี้เรามาสั่งเสาสื่อสารกิน
เอาบุฟเฟ่ต์เสาสื่อสารร้าน
ใช่บุฟเฟ่เสาสื่อสารจะบ้าเหรอโปรโมชั่นอันไหนกินฟรีเราเอานั้นค่ะ
ค้าหมดนะคะ สินค้าหมดจะ
สินค้าหมดต้องลด 50%
70แล้ว
มีตัวหมูคุโรบุตะนะคะ
อ้าวเหรอแล้วทำไมถึงยำไม่มี
ซูชิแซลมอนซาซิมิ ตัวยำเครื่องยำหมดค่ะ
พริกหมดพริกหมด
พริกไม่หมดค่ะลูกค้า
อ้าว
เครื่องยำหมดแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นปลาไหลค่ะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะประมาณ 20 นาทีเรายังสั่งอาหารกันไม่เสร็จนะคะ เบื้องต้นเตามาแล้วนะ ตอนนี้มีเตา2เตา
น้ำจิ้มเนื้ออันนี้น้ำจิ้มหมู อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
มี3น้ำจิ้มใช่ไหมตอนนี้
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นโชยุ
โชยุ นี่หอยหวานทุกคนน่ารักมากชอบชอบชอบ
ใส่เตาให้
อันนี้หมึกสายหมึกสายนะแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำปลาหมึกนะอันนี้หอยนางรมของคุณปุ้ยดุย
แพ้ไหมแพ้ไหม
อ่ะคำแรกฮะคำแรกที่จะกิน
เนื้อวากิว บอลมันจะเต็มปากเว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เป็นไง สมกับการรอคอย
ดี
สุด คือบางทีก็เขินพนักงานนะแบบว่าคือสั่งเยอะมากอะด้วยความหิวนะทุกคนแบบมาไกลมากกันแต่ละคนนะบ้านอยู่รัชเดียนขับรถมาลาเซียนอันนี้ก็คืออาหารที่เราสั่งนะคะมีทั้ง เนี่ยแซลมอนนะซาซิมิมีซีฟู้ดมี พวกปิ้งย่างนะ น้ำจิ้มก่อนเลยน้ำจิ้มเหมือนพอนสึ เดือดแน่เลย เดือดแน่เลยหอยเชลล์ หอยเชลล์มหาเสน่ห์วันนี้ก็ทางด่วนมหาเสน่ห์ ขึ้นทางด่วนแม่ง3 รอบป้าบอก คำที่2อะไรไม่รู้แต่อยู่ใกล้ๆกันคำแรก
อันนี้
อะไรครับท่าน
เนื้อเนาะส้มเนาะ
ใช่
ส้ม
สีเนื้อใช่ไหม นั่นใบอะไรใบหนาดหรือเปล่า
ก็คือ แยกไม่
เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วตอนนี้ อุ้ย หอยเชลล์ราดซอส
อร่อยเนาะ อันเนี้ยอร่อย
very good
แต่ไม่รู้ว่ามันคืออันไหนอะที่เราสั่งไปอะ
เออไม่รู้แล้ว
แต่อร่อย
ไปแล้ว
เนี่ย
อันนี้คือแซลมอน spicy กล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว มันโฟกัสแต่หน้ากูเนี่ย นี่ หนึ่งคำก่อนอุ้ยเละ อืม
ได้อยู่เด้อ
Very good สมกับที่ขับรถมาจากรัชเดียน ชั่วโมงเต็มฝนก็ตกด้วย
เออ
แซลมอนโคตรสด
ชิ้นใหญ่กว่าเด้อ
ถูกใจสุดรีวิวกุ้งให้หน่อย
เด้งมากเลยอ่ะเขาทำพอดีอ่ะมันไม่ได้แบบ overcook อ่ะมันแบบมันพอมันรวมกับครีมที่เนี่ยครีมอันเนี้ยมา
วิปปิ้งครีม
ได้ <laughs> ที่ครีมก็ได้ ดูดิ ดูดิ
เดี๋ยวไฟไหม้กลับก่อน
ติดรถดับเพลิงด่วน
ตลกของเราเนี่ยอยู่คณะอะไรคะ
คณะคุณต่อ
โอ้แกะแล้ว
แล้วแต่ชอบใส่น้ำจิ้มนิดนึงก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เนื้อมันจะแบบตะเกียตัวที่กินอ่ะเนื้อมันจะเด้ง
กรอบกรึบๆไหม
ๆอืม แล้วมันก็เด้งๆ
เออ
พอดีอ่ะ ค่อนข้างพอดี
โอเคนะ
จะได้เอาคือที่สุดยังมั้งสุกยังวะเอา
ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ทุกคนแต่ดูข้างหลัง
อยากดู
ใครเป็นคนทำ
ตากแดดตากแดดอาบแดดมานาน
ชอบกุ้งแบบว่าเขาผ่าเขาทำมาหมดแล้วอะ
อืม
เราไม่ต้องมานั่งแกะอะเนื้อกุ้งหวานมากน้ำจิ้มอร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง อันนี้เป็นเมนู ที่เราสั่งเพิ่มนะคะเป็นครั้งที่สองนะ เขาเรียกอะไรหอยเชลล์ราดซอสนี่ปะ
โอตาเตะอะไรสักอย่าง
อะไรเดๆอะไรสักอย่างนี่แหละช่างมันเถอะเราไม่รู้จักชื่อรู้แต่ว่าอร่อย
รู้แต่
recommend เมนู
เพิ่งจะถึงว่า
garlic อร่อยสุดน่าจะเป็นใบไม้
กรอบ
มันกรอบดีนะทุกคนรีวิวใบไม้จะบ้าเหรอตอนนี้เริ่มขนมหวานกันแล้วนะคะ และที่เราสั่งมาก็คือสั่งมาทำอะไรก่อนนั่นน่ะทุกคน
คือมันก็ไม่น่าสั่งอะไรจริงๆแล้วแบบว่า
นี่คือคิดว่าตัวเองอยู่ร้านเหล้ารู้สั่งมาตอนแรกถามว่าผิดไหมเออถ้ารู้ว่ามันคือเนี้ยผิดผิดผิดใครบอกให้สั่ง
ใช่
ใส่ตรงไหน
ขอเคลียร์โต๊ะก่อน เป็น ผู้ หนึ่งในคนที่คือกินไปเช็ดโต๊ะไป
<laughs> ใช่ค่ะ กินไปเช็ดโต๊ะไปกลัวโต๊ะจะไม่สะอาดนะจ๊ะ
หมุนกล้องได้ไหมฟืบนี่เวียนหัว ฟืบนี่ทำทำไม
เพื่อนี่คือ production house พันล้านของบริษัท WAIROON DAKKRAB ของเรานะคะ
ฟืบ นี่
จะเทแล้วนะ จะเทแล้วนะ
เอาเถอะ
จะเทแล้วนะอะเทแล้วนะทุกคน จะหมดเวลาแล้วนะทุกคน กินอย่างคุ้มทริปนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณ
อิ่มมากเลยอ่ะ อิ่มมากและหิวมากภายใน2 ชั่วโมง
หมดแล้วเปรียบเสมือนเริ่มต้นใหม่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ
เราเพิ่งมาถึงเองดูโต๊ะสะอาดเลย
<laughs> ชอบอะไรที่สุดในมื้อนี้ เนื้อ A4
ได้มันปู
อ่ะโทษนะกินกาแฟตอนทุ่มหนึ่งคุณจะนอนอีกทีตอนไหนคะ
นอนเลยเดี๋ยวมาขับรถไปส่งบ้านด้วยเนื้อดีอ่ะใครที่ชอบเนื้อต้องมาเฟรนช์ฟรายเขาก็ดี
เกลียดการรีวิวเฟรนช์ฟรายอะรีวิวอะไหนๆก็อะรีวิวซิเฟรนช์ฟราย
ดี ก็อร่อยแหละ ก็อร่อยแหละ ซ้อมไว้พรุ่งนี้เปิดประเทศแล้วไง
เออ อ๋อซ้อมไว้พรุ่งนี้เปิดประเทศแล้ว บอลชอบ ซูชิชอบแซลมอนหอยหวานซีฟู้ดนี่โอเคนะก็ถือว่าคุ้มค่านะคะราคาที่เรากินก็คืออยู่ที่ 21
เออ พัน 1,200บวก
ใช่ป่ะ
1,200ยังไม่รวมแวตอ่ะ
เออราคารอง top จากราคาเต็ม นะคะที่มันมีหลายราคาถูกปะ
สี่ราคา
เออสี่ราคาเราเลือกรอง top มาก็ถือว่าโอเคนะคะวัตถุดิบได้นะคะร้านก็โอเคพนักงานก็เสิร์ฟก็ friendly แล้วก็น่ารักมากๆเลยเนาะทริปนี้ให้กี่ดาวดีเต็ม10 เต็ม10เต็ม10เต็ม10
เต็มเท่าไหร่ ให้10ครึ่ง11
11เลยทะลุ
เพราะเป็นไฟอร่อย
rate ไปเลย พอเฟรนช์ฟรายอร่อยยังวกกลับไปที่เฟรนช์ฟรายอยากคว่ำจานนั้นทิ้งจริงๆเลยโอเควันนี้อร่อยมากขอบคุณพี่ปุ้ยดุยนะที่เลี้ยงบอลในวันนี้สำหรับมื้อนี้ก็สุดยอดมาก
กาแฟ กาแฟแล้วพุ่ง
<laughs> กาแฟพุ่งไม่พอสาดกาแฟมาทางนี้ด้วยนะคะนะอ่ะ วันนี้นะคะก็อร่อยมากๆจบแล้วสำหรับทริปนี้นะคะก็ work very good ค่ะ